โลก ไม่เพียงแต่มีสิ่งมีชีวิตนับล้านประเภทเท่านั้น โลกจะเป็นดาวสีครามอันสวยงาม แต่ทว่าบนดาวดวงนี้ มีสัตว์ถึง 2,580 ชนิด กำลังประสบกับปัญหาการสูญพันธุ์อยู่ ขณะนี้พวกเราต้องลุกขึ้นสู้แล้ว เพื่อสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย และเพื่อตัวเราเอง
ขบวนการเหมียวเหมียว
リボンを結んで笑ってみたら変わった私になれた気がした。小さな勇気が自信になる。あなたに会うまで忘れてた。女の子はみんな無敵になれる。特別な魔法を知ってるの。
แล้วชื่อของเจ้าคนที่มาขัดขวางล่ะ
เห็นชื่อเหมียวอิจิโกะครับ
ตัวตนที่แท้จริงล่ะ
ในขณะนี้ยังไม่ทราบครับ
ข้าไม่มีวันยกโทษให้กับเผ่าพันธุ์มนุษย์ ซึ่งทำให้ดวงดาวที่งดงามนี้สกปรกและคิดว่าตนเป็นเจ้าของดาว ถึงแม้ว่าจะมีการต่อต้านพวกเราก็ตาม รีบไปจัดการพวกมันให้จบไปซะ
เกี่ยวกับเรื่องนั้น ผมนึกถึงแผนการใหม่ขึ้นมาได้แล้วล่ะครับ ในนี้มี DNA เข้มข้นซึ่งสุ่มเลือกมาจากสัตว์บนดาวดวงนี้อยู่ เมื่อนำสิ่งนี้มารวมเข้ากับแหล่งกำเนิดชีวิตที่เรียกว่าสปิริต ซึ่งดึงออกมาจากมนุษย์แล้ว ก็สามารถ ทำให้เกิดคิเมราอนิมาที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมได้ครับ
ไปดำเนินการซะ
ครับ
ตอนจิตใจแห่งเปียโน งานเต้นรำที่ชวนให้ใจเต้นเหมียว
อิจิโกะนี่อิจิโกะ
อรุณสวัสดิ์จ้าอิจิโกะ
อิจิโกะ ไง อะไรกันเนี่ยอะไรกันทำตัวมันก็ถูกถอดวิญญาณตั้งแต่เช้าอย่างนี้ได้ยังไงอะรีบไปแต่งตัวซะเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวสายหรอก
สายเหรอเรื่องอะไรกันล่ะเนี่ย
อะไรนั่นเหรอก็บอกแล้วไงว่าจะไปบ้านคุณปู่เพื่อเที่ยวงานเทศกาลกันนะ
ขอโทษนะคะพ่อวันนี้หนูมีธุระนะ
ธุระเหรองานเทศกาลใหญ่เชียวนะเป็นสีสันของเอโดะเลยนะ
พักนี้อิจิโกะยุ่งจังเลยนะ
อะไรเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าธุระอะไรน้อง ลองคิดดูใหม่เถอะนะอิจิโกะ
พอแล้วพูดแบบนั้นสักทีเถอะค่ะ
ว่าไงนะ
ถ้าเป็นพวกนั้นที่สืบทอดกิจการมาแต่อดีตหรือว่าตระกูลที่เก่าแก่ก็ว่าไปอย่างแต่คุณพ่อน่ะเป็นพนักงานกินเงินเดือนธรรมดาธรรมดาไม่ใช่เหรอไม่เห็นจะเข้าท่าเลยสักนิดเนี่ย
อะไรกันเนี่ยลูกสาวคนนี้ทางพ่อเองก็เป็นผู้สืบเชื้อสายเอโดะมานะ ไม่อยากจะให้ผู้เด็กๆมาว่าเรื่องการใช้คำพูดหรอกนะ
แม่คะพูดอะไรจะมั่งสิ
อะไรกันก็เท่ดีออกนี่คะดาริง
อุ้ย เดี๋ยวสิมิน
มีอะไรเหรอ
ใกล้ได้เวลาเปิดร้านแล้วนะเตรียมตัวซะสิ
ก็ทำอยู่นี่ไงล่ะ
ทำยังไงอะ
ทดสอบรสชาติของน้ำชาพิเศษประจำวันนี้ไงเป็นน้ำชาที่มีรสชั้นเลิศทีเดียว
คุณอิจิโกะคะถ้าเรื่องเตรียมร้านแล้วก็ฉันจัดการเอง
ไม่นั่นมันไม่ใช่ปัญหาเลย
ข้างนอกร้านนะทำความสะอาดเสร็จหรือยัง
อ๋อยังเลยค่ะ
งั้นก็อิจิโกะ
ไม่ เดี๋ยวสิชิโรงาเนะวันนี้วันอาทิตย์นะ
แล้ว
ยังจะมาแล้วอีกอุตส่าห์เป็นวันอาทิตย์แท้ๆทำไมถึงยังต้องมาช่วยงานที่ร้านอีกด้วยเล่าฮะ
ไม่ต้องทำก็ได้นี่แต่ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เรื่องกินเค้กไม่อั้นก็เป็นอันตกไปมันก็เท่านั้นเอง
พอพูดแบบนี้แล้วมัน
ทำให้สะอาดด้วยก็แล้วกันนะ
พอพูดแบบนั้นทีไรก็ใจอ่อนทุกทีเลยสินะ
พยายามด้วยกันเถอะนะคะคุณอิจิโกะ
เลตัสนี่ดีจังเลยนะมองโลกในแง่ดีอยู่เรื่อย
พยายามเข้าพยายามเข้า
นายเองก็ทำตัวสบายๆได้นี่ ฮะ
Well, hi. My name is Mary McGuire. I would like to see a Mr. Ryo Shirogane. I am here to discuss about piano programs that I'm going to play for the upcoming party. Could somebody tell him I arrived?
ยังไงล่ะเนี่ยเขาถามอะไรมาล่ะเนี่ย
นั่นนะสิคะ
ฮะI am Ichigo.
คิดว่าเวลาบอกชื่อไม่ต้องมีอาหรอกนะคะ
Ichigo?
สตรอเบอรี่โอเค
Strawberry.
จะไปเรียกคนมาช่วยนะคะ
โอ้ยรอเดี๋ยวสิเลตัส
Where did she go? Did she go to look for Mr. Shirogane for me?
อ่ะ This is a pen.
This is a pen? What does it mean? Isn't Mr. Shirogane here?
Yes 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 No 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 อุ้ยตายแล้วไม่รู้เรื่องเลยอะ
อ้าวคุณโมโมมิยะ
เอ๊ะ
คือว่าข้างนอกนะเกิดเรื่องใหญ่แล้วล่ะค่ะ
อิจิโกะไปทำอะไรเข้าอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
คือว่า
คุณอาโอยามะ
ทำได้อยู่เหรอ
คือฉันมาช่วยงานร้านนี้อยู่นะคะ
อ๋ออย่างนี้เองเหรอ
คุณอาโอยามะน่ะทำอะไรอยู่เหรอ
อากาศแจ่มใสก็เลยมาเดินเล่นน่ะ
Who is he? And why aren't you answering my questions?
คุณอาโอยามะช่วยด้วย
What's going on here? Any trouble?
Oh, thank God. You understand English?
Yes, but just a little bit.
อ๋อคุณอาโอยามะนี่เก่งจังเลย
Well, I am Mary McGuire from San Francisco. I've been told to visit this place to see Mr. Ryo Shirogane today. Is Mr. Shirogane around?
อือฮึเออคุณคนนี้ชื่อแมรี่แม็กควายเห็นบอกว่ามาหาคนที่ชื่อชิโรงาเนะเรียวน่ะ
เอ๊ะ
Hello, Miss McGuire. We have been waiting for you. This is Mr. Ryo Shirogane.
Nice to meet you.
Oh, nice meeting you, Ryo.
ท่าทีผิดไปจากปกติเลยนะเนี่ย
อย่าอู้การทำความสะอาดล่ะ
Please come this way.
นี่รู้สึกหงุดหงิดจริง
คุณโมโมมิยะ
ๆนะ
เขาเป็นเพื่อนอย่างนั้นเหรอ
เอ้ยสองคนนี้เป็นเพื่อนฉันน่ะคุณไอซาวะมินกับคุณมิโดริคาวะเลตัส
ยินดีที่ได้รู้จักอาโอยาม่าครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จัก
ถ้าหากไม่รังเกียจเข้ามาดื่มน้ำชาข้างในก่อนไหมคะ
ขอบคุณนะครับแต่จากนี้ไปผมยังต้องไปชมรมอ่ะ
แหมน่าเสียดายจัง อุตส่าห์จะได้ทำความรู้จักกับแฟนของอิจิโกะแท้ๆเชียว
แฟนเหรอไม่ใช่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 เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะเฮ้ยไม่ใช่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 เฮ้ย
คุณโมโมมิยะงั้นผมขอตัวก่อนนะฮะ
แล้วไว้เจอกันนะคะ
พยายามเข้านะ
เป็นคนที่ใจเย็นแล้วก็พิเศษจังเลยนะคะ
นี่ใช่ไหมล่ะใช่อยู่แล้วล่ะ
ยังไม่ได้คบกันอยู่อีกเหรอ
ใครจะไปบอกเธอกัน
หืม
เพลงเพราะจังเลยนะ
ไปเอาเปียโนมาจากไหนกันแล้วเนี่ย
เรื่องนั้นช่างมันเถอะนาแต่ว่า
จริงด้วย วิเศษจัง
Bravo!
Thank you very much.
ที่จริงแล้ว เรียวจะจัดงานปาร์ตี้ขึ้นมาในอาทิตย์หน้า เธอก็เลยได้รับเชิญมาที่นี่เพื่อมาบรรเลงเพลงในงาน
ปาร์ตี้
ครับเพื่อเป็นการผ่อนคลายสำหรับทุกคนที่พยายามช่วยงานร้านทุกวัน
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ตั้งใจจะจัดให้เป็นปาร์ตี้ที่เลิศหรูมีระดับด้วย ก็เลยเตรียมชุดเอาไว้ให้ทุกคนแล้วล่ะครับ
ชุดเหรอ
หมายความว่าคุณชิโรงาเนะเตรียมการทั้งหมดเลยเหรอคะเนี่ย
See you at the party.
See you then.
ในนั้นน่ะบางทีอาจจะเป็นคนใหญ่คนโตก็ได้นะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาทางนี้แล้วอะ no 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 ฉันพูดอังกฤษไม่ได้เลยอะ
Ichigo, I'd love to play the piano for a girl like you.
เอ๊ะ
เธอบอกว่ารู้สึกสนุกที่ได้บรรเลงดนตรีในงานปาร์ตี้ซึ่งมีคุณหนูผู้น่ารักอย่างพวกเธอร่วมงานอยู่ด้วยนะ
แหม่แหม่น่ารักจังเลยน่ารักอะไรกันน่ะ
Goodbye.
<laughs> รู้สึกได้ถึง
เสน่ห์ของผู้ใหญ่เลยนะคะ
เรียวเนี่ยหลงไหลเพลงที่เธอเล่นมากเลยล่ะ เห็นพูดว่ารู้สึกได้ถึงจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ ผมเองก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะ
โอ้ย เฮ้ย
ชอบผู้ชายแบบนั้นเองเลยเนี่ย
นี่พูดอะไรกันนะ
ไม่ใช่หรือยังไงอ่ะ
ทั้งที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแท้ๆเอ้ย
หูโผล่ออกมาแล้วนะ
โดหูนะ
อ่ะ ชุดไง
ว้าว สวยจัง
สีของสตรอเบอรี่น่ะคงจะต้องแบบนี้สินะ
เป็นไงบ้าง
เชื่อในลางสังหรณ์ของฉันหรือเปล่าล่ะ
ก็เชื่ออยู่แล้วล่ะ งานปาร์ตี้ถ้าจบลงอย่างปลอดภัยก็ดีสินะ
ทำยังไงดีล่ะฉันรู้สึกเกรงขึ้นมาซะแล้วสิ
อ้าวงั้นเหรอ สวัสดีค่ะ
สมแล้วจริงๆชินแล้วสินะ
อ๋อคุณแมรี่นี่ สวยจังเลยเนาะ
จริงด้วย
ไงมากันแล้วสินะ
ฮะ
เออ แม่
เข้ากันจัง
อุตส่าห์จัดปาร์ตี้ขึ้นมาแล้วทั้งทีสนุกให้เต็มที่ล่ะ
ว้าวเหมือนงานเต้นรำของจริงเลย
ก็ของจริงนะสิ
อ้าวทุกคนไม่ไปเต้นกันเหรอครับ
ไม่ไหวหรอกเต้นรำเนี่ยนะนอกจากโฟล์คแดนในงานกีฬาสีแล้วก็เต้นไม่เป็นเลย
เอ๊ะสอนให้เอง
เดี๋ยวสิ
ก็ค่ะ
มีมนุษย์รวมกันอยู่ตั้งขนาดนี้แล้วรับรองว่าต้องมีคนที่เหมาะสมแน่เลย <laughs>
ว้าย โอ๊ย ขอโทษค่ะ
ขยับตัวเข้ามาชิดกว่านี้หน่อยสิ
เอ๊ะ
แล้วก็อย่าเกรงนะ
ว้าวฉันกำลังเต้นรำอยู่เหรอเนี่ย อะไรกัน ทำไมฉันถึงใจเต้นกันล่ะเนี่ย
เยี่ยมมาก
ฉันขอไปรับลมหน่อยนะ สบายจัง
นี่
ฮะ
ดื่มน้ำผลไม้ไหม
ขอบคุณนะ คือขอถามอะไรอย่างได้ไหม
ฮะ
ทำไมถึงเลือกชุดนี้มาให้ฉันล่ะ
ก็คิดว่ามันเหมาะนะสิ ถ้าไม่ชอบจะไปเปลี่ยนก็ได้นะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก เอ๊ะ อะไรเหรอ
อย่าขยับนะ ผมข้างหน้าน่ะ มันไม่เป็นทรงนะ เอาละจะต้องไปทักทายอีกหลายคน ถ้าสงบใจได้แล้วก็กลับเข้ามาด้วยล่ะ
นั่นมันอะไรกันอะทำไมอยู่ๆถึงได้มาใจดีด้วยล่ะ จะว่าไปแล้ว ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับในคนนั้นเลย คุณแมรี่ คุณแมรี่
สวัสดี
ฮะ
มาสร้างความครื้นเครงให้กับงานปาร์ตี้กันสักหน่อยดีกว่านะ
อะไรกันนะ
<laughs>
โอ้ คุณแมรี่
เมื่อเอาสปิริตของมนุษย์ที่เหมาะสม มารวมเข้ากับสิ่งนี้ก็จะสร้างของแบบนี้ขึ้นมาได้ <laughs> ฟิวชั่น เป็นไงใช้ได้เลยใช่ไหม
อะไรกันเนี่ย
เอาละไปสู้ซะสิ
อ๋อ อ๋อ ให้อภัยไม่ได้มาทำกับคนที่บรรเลงเพลงไพเราะขนาดนี้
อ้าวมาชามีอะไรกันเหรอ
อิจิโกะกำลังสู้กับคิเมระอนิมาอยู่
เอ๊ะ ไปกันเถอะ
ค่ะ คุณอิจิโกะ อ๋อ
ทุกคนเจ้านั่นทำให้จิตของคุณแมรี่กลายเป็นคิเมล่านิมา
เอ๊ะทำให้จิตมนุษย์กลายเป็นคิเมระอนิมา
ทุกคนลุยเลยเราต้องช่วยคุณแมรี่แล้ว
อืม
เมียวเมียวซาฟารีเปลี่ยนร่าง เราจะคอยพิทักษ์อนาคตของโลกให้เองเหมียว
เราจะคอยพิทักษ์อนาคตของโลก
โอ้โหน่าสนุกดีถ้าจะบันเทิงดีนะไปบทขยี้ซะ
เร็วจังเลย
นี่เป็นความต้องการของดีฟบลูนะอย่ามาว่ากันเลย
ดิฟบลู อ๋ออ๋ออ๋อ
อันตราย
อ๋อ ขอบคุณนะ เจ้านี่ต่างไปจากคิเมล่านิมาที่ผ่านๆมาเลยล่ะ
ฉันจะลงมือเอง นินแอโร่ ริบบอน มิน เอ็กโค
คราวนี้ตาฉันบ้าง เลตัสซาเนต ริบบอน เลตัสแรช
โอ๊ยอึดอัดจังเลย
เป็นไปตามลางสังหรณ์ของนายเลยนะ ไม่นึกเลยว่าเจ้าพวกนั้นจะเอามนุษย์มาเปลี่ยนเป็นคิเมราอนิมาได้
ไม่สิ พลังเกินกว่าที่คาดเอาไว้อีกนะ
ทำไงดีเร็ว
เฮจิโร่ ให้เสียงเปียโนของเธอปล่อยออกมาทางลำโพงภายในตึกให้ดังที่สุดเลยนะ
ครับ
หายใจไม่ออก มินเลตัส ชิโรงาเนะ
ไม่นึกเลยว่าจะใช้สปิริตของมนุษย์ที่บรรเลงเพลงได้ไพเราะ มาเป็นอาวุธให้กับคิเมร่าอนิมาที่ชั่วร้ายแบบนี้ จงฟังซะ เสียงของจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์นี่ไง เจ้านั่นเดี๋ยวมันเสถียรจริงๆด้วย ตอนนี้แหละเหมียวอิจิโกะ
ได้ ริบบอนซาฟารี เช็ค
เรียบร้อย
เชอะ
ฉันไม่รู้นะว่านายคิดอะไรอยู่ แต่ยังไงก็ไม่มีทางให้มันเป็นไปตามที่นายต้องการเด็ดขาด
ฮะ เวลาเล่นสนุกจะมีอยู่อีกเยอะ และจะมาเล่นด้วยอีกก็แล้วกัน
คุณแมรี่ คุณแมรี่คะ รู้สึกตัวแล้ว
Ichigo, what happened?
มันเป็นอะไรกันนะ
Are you alright?
ชิโรงาเนะ
You saved my life, Ichigo.
ไม่หรอกค่ะ ชิโรงาเนะ ขอบคุณนะ